ภารกิจพิชิตใจไข่ขาว อี พี สิบห้ามาแล้วค่ะ เจอตัวมันแล้วลงไปหามันกันเถอะลงไปถึงกูก็แหกปากเรียกแล้วมันก็รีบวิ่งมาเลยค่ะไข่ขาวลูกแม่ไปนิติกันไปเอาของวันนี้แม่สั่งรอยยกค่ะนี่มาให้ดูสองแผลพอเอาของจากนิติเสร็จกูก็เดินหามันเพราะว่ากูหามันไม่เจอไข่ขาวลูกแม่หายไปไหนลูกว่าแต่เอ๊ะพวกมึงเห็นนั้นไหมนั่นนั่นขาขาวขาวขาของใครเรียกก็ไม่มาด้วยนะพวกมึงเอาอีกแล้วมันนอกใจกูอีกแล้วมึงโดนเคียนนะอีไข่ขาวอย่าให้กูเจอนั่นไงเจอตัวแล้วนางแพ้สยามมึงมันนี่เลยพอกูไปเห็นไกลๆอ้าวอีเหี้ยมึงมันไม่ใช่ไข่ขาวมึงใครเนี่ยโผล่มาจากไหนอีกแม่งเหมือนอีไข่ขาวทุกจุดเลยเหมือนยันไข่เลยพวกมึงดูพี่คนนี้เขาบอกว่าอีตัวนี้มันเป็นเจ้าถิ่นอีไข่ขาวกลัวมากโอ้ไข่ขาวลูกแม่กลัวมาแอบอยู่นี่เองแหละลูกไปไปกินข้าวกันเทอาหารให้นางกินเสร็จก็นั่งเล่นสักพักกูเลยถือโอกาสนี่แน่มึงมานี่เลยไข่ขาวกูขออุ้มมึงสักทีหนึ่งสิให้เป็นบุญอ๋อ
เพราะ ไป แต่
ตัวนี้มันอย่างกับบุญกินเสร็จมันก็มาดมของเล่นมันอยากเล่นพวกมึงกูก็เลยพามันเล่นอ่าเล่นไปเล่นมาเล่นไปสักพักมืดมืดแล้วงงกูงงมากลงมาหามันตั้งแต่แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยตอนนี้มืดแล้วตรงนี้ยุงเยอะมากกูเลยชวนมันไปเล่นที่ล็อบบี้มันก็เดินตามกูมาเล่นได้แป๊บหนึ่งมันก็นอนจ้องอะไรไม่รู้อยู่ๆฝาแฝดมันก็วิ่งมาแล้วมันก็คู่กันพวกมึงโอ้ยปวดหัวอะไรก็ไม่รู้เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นอาหารเปียกไข่ขาวก็กลัวมากพวกมึงรีบหนีขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วอีตัวนั้นก็วิ่งไปแต่มันก็ไม่ยอมมันซุ่มรออีไข่ขาวลงมาอยู่จนพี่ยามต้องไปยืนไล่มันให้มันไปว่าไปมุมเสยอีไข่ขาวก็เหมือนซาลาเปาเหมือนกันนะก็แยกย้ายกันไปนอนตีหนึ่งครึ่งกูลงมาซื้อข้าวกินอีไข่ขาวมันก็ยังอยู่ที่เดิมพวกมึงไม่ลงมาเลย
นอน
ขดเป็นก้อนกลมๆนะ แต่พอมันได้ยินเสียงกูมันก็ตื่นพวกมึงว่าแต่โอ้โหโอ้โหใช่เลยใช่เลยผีชัดๆผีชัดๆเล่นกันมาทั้งวันแล้ว อี พี นี้แยกย้ายกันไปนอนนั่นลูกค่ะลูกแม่เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ